สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 18 เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน ผมนะครับบอกกับชาวพิจิกไว้อย่างนี้ว่าดาวทั้งหมด 5 ดวงได้โคจรไปอยู่ในเรือน อริ นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเขามีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับตอนนี้อังคารไปอยู่ในเรือนพันธุอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่เล็งไปยังเรือนการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะส่งผลดีไม่น้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งดีๆนะครับที่จะทยอยเข้ามานะครับ อาจจะมาในรูปแบบของการดีลงานหรือการติดต่ออะไรต่างๆ ที่ทำให้ตัวคุณเองนั้น สามารถที่จะจัดการเรื่องรอบตัวได้อย่างดี แต่ดาวเจ้าเรือนการงานจริงๆ ก็ไปอยู่ในเรือนอริด้วยเป็นการแก้ปัญหาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของงาน และดาวพุธเองเป็นดาวเจ้าแห่งการสื่อสารก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์อยู่กับดาวมฤตยูอยู่กับดาวเกตอยู่กับดาวราหู ซึ่งนั่นก็หมายความว่า คุณจะต้อง ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารให้ดีในสัปดาห์หน้านี้การเจรจาติดต่อสื่อสารใดๆในเรื่องของการงาน ระวังความผิดพลาดระวังความเผลอเรอในตัวของคุณเอง ซึ่งทำให้ตัวคุณเองนั้น จะจุกจิกใจภายหลัง ฉะนั้นอะไรที่คุณต้องทำต้องแก้ไขพยายามใส่ใจกับมันนิดนึง อย่าทำแบบส่งๆไปเท่านั้นนะครับ ต้องพยายามตั้งใจทำดูให้ละเอียดรอบคอบด้วย วันจันทร์และวันอังคารเป็น2วันที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก จันทร์ที่ 18 อังคารที่ 19 ดูเหมือนจะมีข่าวดีมีอะไรดีๆได้ดีลเข้ามานะครับ พอมาวันที่ 20 21 22 3 วันนี้เป็น 3 วันที่ต้องแก้ปัญหา และก็เป็น 3 วันที่คุณหงุดหงิดกับเรื่องการเงิน หรือมีคนทำให้คุณหงุดหงิดเรื่องเงินเรื่องทอง ไปสังเกตดูให้ดีนะครับ มันจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา มีเรื่องไม่สบายใจเข้ามา หรือบางครั้งอาจจะเป็นปัญหาของคนอื่น แล้วมาขอความช่วยเหลือจากเราก็ได้ ซึ่งก็ทำให้เราเองจุกจิกหงุดหงิดและไม่สบายใจอยู่ไม่น้อยเช่นกัน พอวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็สบายๆขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์นั้น ดาวเจ้าเรือนคู่ครองขยับไปอยู่ใน ตำแหน่งที่อยู่กับดาวคู่มิตรนะครับ ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนกัมมะ ต้องบอกว่าคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว สัมพันธภาพก็ยังดำเนินไปด้วยดี แต่ช่วงนี้คุณก็จะหื่นๆหน่อยนะครับ ชาวพิจิกนะไปดูให้ดีเถอะสู่กลางคารไปอยู่ด้วยกัน ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน จริงๆแล้วสู่กลางคารไปอยู่ในเรือนราหู ก็ทำให้เรามีความปรารถนาในเรื่องรักๆใกล้ๆเรื่องทางเพศอยู่ไม่น้อยแหละชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกต้องการอยากจะคบหาใครสักคนหนึ่งไว้เป็นเพื่อนคุย ต้องการที่อยากจะมีสัมพันธ์อะไรกับใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้เลยนะครับ แปลกมากๆดาวศุกร์กลางคารไปอยู่ในเรือนของราหูดาวหูไปอยู่ในเรือนอริ บางครั้งแล้วคุณจะบอกว่าไงดีล่ะครับ มีความปรารถนาในเรื่องรักๆใคร่ๆโดดเด่นมากเลยในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะให้ดูให้ดีเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิกและผู้ชายชาวพิจิกเนี่ยต้องระมัดระวังกิริยาของตัวเองนิดนึง บางครั้งแล้วคุณอาจจะอยากทำตัวสนิทสนมกับใครมากเกินไปจนดูแล้ว ไม่น่าไว้ใจก็ได้หรือในสายตาของคนที่คุณอยากจะไปคุยด้วยเขามีความรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจคุณก็ได้ ไปดูให้ดีนะครับในช่วงเวลาตรงนี้ฉะนั้นการที่จะพบปะหรือว่าพูดคุยอะไรกับใครก็ขอให้ดูแล้วเหมาะสมพองาม ไม่ดูน่าเกลียดเกินไป ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล